อยากดูมากอะแอคชั่นมากขึ้นมีแฟนตาซีอะไรเงี้ยรับประกันได้เลยหนังถูกรสนิยมคนไทย
มั่นใจเลยว่าหนังเรื่องนี้ยอดเยี่ยมแน่นอน
หนังเรื่องนี้เพื่อนผมเต็มที่มาก
ผมอยากดูหนังมาก
มาดูความสนุกกัน
ผมว่าหนังเรื่องนี้มันเปลี่ยนชีวิตผมเลยล่ะ
นึกหน้าตัวเองในโรงภาพยนตร์ไม่ออกเลย
คาดหวังความสนุกจากพวกเขาอยู่แล้วเพราะว่าพวกเขาสนุกกันอยู่แล้วไง
ครบรสเลยแล้วก็พวก action effect เนี่ยคือจัดเต็มมาก
ดีมาก สนุกมาก
เป็นหนังที่มันบันเทิงมันสนุก
อยากให้ทุกคนมาดูกันเพราะว่าแบบมันมากกว่าใน teaser อีก
ฉายแล้วนะครับวันที่ 19 กันยายนนี้นะครับ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีเลยนะครับ สวัสดีชาว iPAN Channel นะครับ อ่างเปาเอง วันนี้อ่างเปาจะพาทุกคนเนี่ยมาอยู่ที่รอบสื่อของหนังเรื่องศึกค้างคาวกินกล้วย หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่คุณพ่อของดิฉัน คุณเจแปนเขาเป็นผู้กำกับด้วย แล้วก็เป็นทั้งนักแสดงด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความสนุกของวันนี้ในรอบสื่อมวลชน จะมีดาราท่านไหน หรือว่าจะมีใครมาดูหนังเรื่องนี้บ้าง เดี๋ยวอ่างเปาจะพาทุกคนไปดูกันในรอบสื่อมวลชนของหนังศึกค้างคาวกินกล้วย นี่เลย
อยู่กัน3คนแบบนี้คิดถึงตอนเด็กๆเลยเนาะ
มึงทำไมถึงมาเป็นทหารวะเนี่ยฮะ
กูก็แค่อยากลองเป็นคนคุมกฎดูบ้าง จากนี้ไป ฉันจะเป็นคนดูแลเธอเองนะ
จะเป็นไปได้ไหมอ่ะที่จะทำให้ทุกคนได้กลับมาเล่นดนตรีไทยอีกครั้งอ่ะ
คนอย่างไอ้เชิดฉันจะไม่ยอมให้มันมาขวางฉันอีก ไม่ว่าเรื่องดนตรี หรือเรื่องเธอ สำนักเดียวที่จะเล่นดนตรีไทยได้ ก็คือสำนักของเซียนดำ
ดนตรีไทยเป็นของทุกคนเว้ยใครหน้าไหนจะมาห้ามไม่ได้ทั้งนั้นนะ
เรื่องลำบากอ่ะพวกกูไม่มาได้ไงวะ
พวกเราจะมาขอท้าดวลกับมือระนาดอันดับหนึ่งที่นี่
กูเนี่ยแหละ ระนาดอันดับหนึ่ง
โอเค
คนอย่างมึงไม่ควรได้รับโอกาสเว้ย
หลังจากนี้เนี่ยนะแก๊งของพวกเราจะมีชื่อว่า ค้างคาวกินกล้วย
เชีย
เธอสิ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นไหม
ไม่รู้มันหลากหลายอารมณ์ว่ะวันนี้มันหลากหลายอารมณ์มันแบบจะตื่นเต้นไหม แต่มันก็อยู่กับหนังเรื่องนี้มา2 ปีแล้วอะกลัวคนดูไม่ชอบอะ มันไม่รู้ว่ามันหลากหลาย
คาดหวังอะไรกับเรื่องนี้ปะ
คาดหวังให้คนดูชอบแค่นั้นแหละยังไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องกำไรนะเอาให้คนดูชอบก่อนต้องติดตาม
มาด้วย มันหนาวแอร์ไหมพ่อ หนาวนะ
แง้มแง้มหน่อยแง้มแง้ม
จริงไหมเนี่ย
แง้ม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 
โอ้โหพ่อพลัง
กระเป๋าไฮโซ
พ่อพลังไปนะเนี่ย
ไม่ใช่เผื่อตำรวจเขาบอกว่าไหนขอดูใบหน่อย ก็ให้เลย
พ่อเจแปนในประสบการณ์แบบพวกความรู้สามารถอะไรก็เยอะมากถ้าใครรายการใน iPAN Channel เนี่ยถ้าใครอยากให้มีรายการแยกพ่อบอกเลย
ทำไมเกี่ยวกับอะไร
พาปีนต้นไม้พาซ่อม
ขยัน
วิธีการปรุงแบบทอดวิธีอะไร ได้หมดได้หมด
คือมึงจะให้พ่อกูโดนเฉียดตำรวจให้ได้อะ
หางานให้พ่อ
ไม่โดนหรอกถ้าโดนโดนหนักอะ เรื่องสมุนไพรไว้ใจพ่อ
จริงๆคือแบบว่าคือชอบการกำกับด้วย
เหมือนเก้าอี้ผมจะค่อยๆลงไปเรื่อยๆแล้ว เหมือนผมจะลงไปชั้นล่างเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะไม่เป็นไรนะน้อง
นี่แอบเลี้ยงทีมงานไหมเนี่ย
ผมก็ว่ามันจะไม่หามากมันหาไปก็ขออภัยด้วยนะ นะครับผมนะน้องก้าวครับผม
สวัสดีครับผมก็
เฮ้ย เอาให้มาก่อนคนเดียวพอแล้ว
ผมชื่อก้าวนะครับผมก็รับบทเป็นเผ่าครับ
ผู้พันเผ่า
แต่เป็นผู้พันนะครับ
นะอยู่แบบอีกฝั่งนึงเลยนะ
ใช่แต่ไม่เกี่ยวอะไรกับไก่ทอดนะใช่ครับ
คนละผู้พันกัน
ครับผมเป็นแบบ
ดูหน้าน้องโจลินด้วย ได้ครับพี่ได้ครับพี่หมูเติ้ลรับบทเป็น
ผมรับบทเป็นไฟล์ PDF ครับ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เราไปนายของคนเลยครับผม
หมายถึงว่ารับบทบาทเป็นอะไร
อ๋อเดี๋ยวก่อนเลือดไหลอีก
เป็นสิงห์ครับเป็นเพื่อนของ กลุ่มพระเอกครับ
ก็พี่นาย
ครับผม
เป็นอะไรฮะ
เป็นอาจารย์ครับ
อาจารย์อะไรฮะ
เทพวาลี
ชื่ออะไรนะ
เทพวาลี
เทพวาลี
จริงๆภาพยนตร์เรื่องนี้อยากจะฝากครับเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของเจแปนแล้วก็ คุณชอซึ่งอีกหน่อยจะเป็นผู้กำกับที่ดังมากอะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้มี หลายรสชาติมากๆมีความตลกที่เต็มเปี่ยมแน่นอนหวังว่าคนดูกลับออกมาจากที่ดูในรอบนี้แล้วจะหัวเราะกันออกมานะครับ ยังไงก็ enjoy กับภาพยนตร์ครับดูกันให้สนุกครับ
มาวันนี้รอบสื่อค่ะเป็นไงบ้าง
ครับผม
ความรู้สึกก่อนที่หนังกำลังจะฉายแล้ว
เนี่ยต้องถามคุณพีทพัชระเพราะว่าวันจริงเนี่ยเขาจะคายตะขาบให้ผมในการที่ผมจะควบทั้งนักแสดงนะครับผู้กำกับแล้วก็พระเอกของเรื่องนี้ด้วยในการที่ผมจะตอบแทนเขารู้สึกไงกับแบบหนังจะเข้าแล้ว
ก็ตื่นเต้นเพราะว่าอยากรู้ว่าเอ้ยมันออกเป็นยังไงเพราะตอนถ่ายจำได้ว่ามันแบบมันตลกมากคือแบบหลายๆซีนแบบ ก็ถ่ายขำถ่ายไม่ได้
ใช่มันก็มีหลุดอ่ะขำไปหลุดไปคุยไปพูดคุยกันไปซึ่งมันก็แบบว่าเป็นอีกทางหนึ่งอ่ะอยากให้ไปดูกันแล้วก็อยากให้ไปดูพีทเล่น
แต่ผู้กำกับนี่เก่งอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกปฐมบท
ก็คือ
หมายถึงพี่ชอ
ครับผมก็พี่ชอเขาเก่งอยู่แล้ว
เก่งมาก
นะครับผมก็ได้ความเก่งจากเขาด้วย
พี่ชอ
และก็ผมด้วยประคอง
ทำอะไรเนี่ย
กำกับแสดงไงเพื่อน
เดี๋ยวไปดูความรู้สึกของคนอื่นบ้างนะครับ ว่าก่อนเข้าฉายเนี่ยรู้สึกยังไงนะครับ
ก็รู้สึกดีใจนะฮะสิ่งที่เราทำกันมากับเจแปนเนี่ยมันกำลังจะปรากฏเป็นรูปเป็นร่าง แล้วก็พร้อมเสิร์ฟให้กับทุกคนได้เห็น
ก็ดีใจกับคุณเจแปนเจ้าของช่องด้วยนะครับผมเพราะว่าผมคุยกับเขาตั้งแต่เคยเล่นละครด้วยกันนะครับเจแปนเขามีไฟในการอยากจะทำภาพยนตร์มากตั้งแต่ตอนนั้น แล้วตอนนี้พอมันสำเร็จออกมาผมก็อยากจะมาชื่นชมให้กำลังใจครับ
อยากดูมากอะคือพอเห็นตัวอย่างเรารู้สึกว่าเป็นหนังที่เกี่ยวกับระนาดการดวลระนาดเนี่ยมันนึกถึงตอนโหมโรงแล้วแต่อันเนี้ยเขาเล่นใหญ่เล่นโตเหมือนแบบว่ามันเกินขึ้นไปอีกดูแบบแอคชั่นมากขึ้นมีแฟนตาซีอะไรเงี้ยหนังโบราณแล้วก็เป็นหนัง comedy มีพี่ยอดเนี่ยเป็นโปรดิวเซอร์ก็จะรับประกันได้เลยหนังหลาย ๆ เรื่องที่ผ่านมาก็เป็นหนังที่สนุกแล้วก็ตลกแล้วก็ถูกรสนิยมคนไทยเสมอมาครับ
เราดีใจกับเจแปนมากเพราะว่าเราเห็นเขาตั้งแต่ตอนทำหนังสั้นล้อเลียน วันนี้น่าจะเป็นหนึ่งในความฝันที่เขาประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็นคนเก่งอยู่แล้ว มั่นใจเลยว่าหนังเรื่องนี้ยอดเยี่ยมแน่นอนไปดูกันด้วยนะครับสำหรับศึกค้างคาวกินกล้วย วันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
ยินดีกับเพื่อนด้วยนะ ที่ประสบความสำเร็จมาก มันก็เป็นความฝันหนึ่งของไอ้แปนมันนะ แล้วก็เห็นมันก็หน้าตามก็ดูแบบมีความสุขตื้นตันเอ็นดูมากกว่าเอ็นดูเอ็นดูเอ็นดูนะครับหนังเรื่องนี้เพื่อนผมเต็มที่มากนะ ทุกคนต้องมาดู
ผมอยากดูหนังมาก เพราะว่าผมมาตอนไปทำงานถ่ายหกฉากกับเจแปนเห็นเจแปนนั่งตัดตั้งแต่ทำปัญญา5ดาวแล้วนั่งทำนั่งแบบเครียดน้องเครียดมาก คือวันนี้อยากเห็นความสำเร็จของน้องมากกว่า เชื่อว่าหนังมันออกมาสมบูรณ์แบบอย่างที่น้องอยากได้แล้วล่ะวันนี้ผมอยากเห็นความภูมิใจและรอยยิ้มของเขาอ่ะก็เลยอยากรู้ว่านะทั้งหมดออกมาแล้วมันเป็นยังไงมันเป็นฝีมือน้องเนาะ
ผมว่าสนุกแน่นอนฝากทุกคนนะครับที่กำลังลังเลหรือว่าตั้งใจมาดู ก็แนะนำให้ซื้อตั๋วแล้วเข้ามาดูเลย ไม่ต้องลังเลทั้งนั้นมาดูความสนุกกัน ตอนนี้ผมยังไม่ดูผมยังไม่สามารถบอกได้ว่าสนุกหรือไม่สนุก เดี๋ยวตอนจบ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันว่าสนุกหรือไม่สนุก
โอ้ผมก็ดีใจนะ ผมว่าหนังเรื่องนี้มันจะเปลี่ยนชีวิตผมเลยล่ะ เพราะว่าโอ้ตอนทำมันก็สนุกแล้ว ตอนถ่ายมันก็สนุกแล้ว เพราะฉะนั้นตัดต่อมาอีกอะไรอีกคือแล้ว vision ของผู้กำกับเขาเนี่ยเจแปนเนี่ยสุดยอดแล้วล่ะ
ตอนนี้ตื่นเต้นแล้วก็กดดันมากเลยค่ะ คือหนูยังไม่ได้ดูเลย ไม่รู้ว่าตัวเองในภาพยนตร์จะเป็นยังไงบ้างแต่ว่า หนูมั่นใจในฝีมือพี่เจแปนอยู่แล้วดังนั้น รอลุ้นไปพร้อมกันค่ะ หนูตื่นเต้นอยู่ตอนนี้ นึกหน้าตัวเองในโรงภาพยนตร์ไม่ออกเลย เอาจริงๆ หนูรอฟัง feedback จากทุกคนอยู่นะคะก็อย่าลืมเข้าไปดูกันเยอะค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นมากเพราะว่าถ่ายนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากรอดูใช่เพราะว่าเป็นเพื่อนๆกันเป็นพี่น้องที่แบบสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยทำหนังด้วยกันอะไรแบบนี้ก็เลยคิดว่าแบบเอ้ยเรารอดูผลงานพี่เจแปนแล้วก็พี่ชอค่ะคาดหวังความสนุกจากพวกเขาอยู่แล้วเพราะว่าพวกเขาสนุกกันอยู่แล้วไงเราอยากมาแบบดูหัวเราะใจจอยอย่างนี้มากกว่า
คือเราดู teaser กันแล้ว teaser แล้วตลกตลกมาก
มันพูดไปนานแล้วไอ้เรื่องนี้ค้างคาว กินไก่อะไร กล้วย กินกล้วยก็ได้ดูทีไม่ต้องมานั่งทักว่าไอ้เหี้ยจะดูไหมวะจะดูหนังกูไหมวะกูมาแล้วนะเจอกันในโรง
รู้สึกดีใจรอชมผลงานว่าเขาเป็นความฝันของเขาว่าสักวันหนึ่งจะมีโอกาสที่จะมาได้กำกับภาพยนตร์ผลงานอันนี้มันจะเป็นตามที่เราเคยนึกฝันไว้ไหมอะไรเงี้ย
ก็รู้สึกแบบตื่นเต้นด้วยเพราะว่าลูกเนี่ยใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นผู้กำกับหนังแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเคยเล่าให้ฟังว่าอยากจะทำหนังเกี่ยวกับย้อนยุคแล้วก็ปัจจุบันแล้วก็ ดีใจที่นำเพื่อนๆแล้วก็ทีมงานของเขาที่เขาอยู่ด้วยกันแล้วก็เพื่อนๆที่เรียนด้วยกันมาทำเป็นเบื้องล่างเบื้องหลังด้วยกันก็แสดงความยินดีกับลูกด้วยดีใจค่ะ
ตื่นเต้นที่จะได้รับชมวันนี้ค่ะก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้หนังเรื่องนี้แบบดังๆดังมาก <laughs> ค่ะก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
ครับก็ขอเชิญชวนแฟนๆภาพยนตร์หนังไทยนะครับลองมาติดตามชมเรื่องศึกค้างคาวกินกล้วยด้วยกันครับน่าจะมีผลงานดีๆให้รอรับชมกันบ้างครับ
ชอบพี่ทหารคนหนึ่งที่เล่นแบบเล่นหามากชอบมาก
10 เต็ม 10เท่าไหร่ครับ
เกิน 10
สนุกมาก
สนุกก็คือแบบว่าขำแบบจนปวดท้องอ่ะแล้วก็ภาพต่างๆก็สวยมาก
ใช่แบบครบรสเลยแล้วก็พวก action effect เนี่ยคือจัดเต็มมาก
ใช่มีทั้งแบบ บูก็บูสุดนะระเบิดมาเต็มนู่นนี่นั่นแล้วก็นักแสดงทุกคนแบบเล่นดีมากแบบมีความแบบโบ๊ะบ๊ะ โบ๊ะบ๊ะอยู่ในนั้นนะคะก็ฝากทุกคนมาดูเรื่องนี้กันเยอะๆด้วยนะคะศึกค้างคาวกินกล้วย
ตลกมากเลยค่ะใน teaser คิดว่าตลกอยู่แล้วแต่ว่าพอไปดูตลกกว่าที่คิดมาก
ใช่สนุกกว่าที่คิดเยอะเลย
แล้วก็มันเวอร์เวอร์มาก
จะเป็นดนตรีไทยที่แบบว่าอิงความจริงหน่อยแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีมากกว่านั้นที่รู้สึกว่าโอ้ เกินคาดและสนุกมาก
ใช่คืออยากให้ทุกคนมาดูกันเพราะว่าแบบมันมากกว่าใน teaser อีกมันก็จะมีมากกว่าเยอะแล้วมันก็ตลกกว่ามากมากๆแล้วคนที่รู้สึกว่าตลกที่สุดก็คือชอบพี่สิงห์มาก
จริงๆก็ชอบทั้งแก๊งเขาเลยนะคะ
สิงห์โผล่มาแล้วแบบ
แก๊งค้างคาวกินกล้วยก็คือตลกทั้งแก๊งเลย
รู้สึกอยากกลับไปฟังเพลงค้างคาวกินกล้วยค่ะ
นี่แหละ
คือหลอนหูมากคือใช้แบบคุ้มจริงๆคือคุ้มกับชื่อเรื่อง
ค้างคาวกินกล้วยเมโลดี้คือ
ตึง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 เห็นไหมล่ะ
เลิศ
คือดูแล้วรู้สึกว่าอยากเป็นโจลินเพราะว่ารู้สึกว่าเอ้ยพอดูแล้วเหมือนส่องกระจกอะไรเงี้ยค่ะคุณแม่ต้องดูก็คือเราจะไม่พูดเพราะเดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil
นี่แหละ
คือทุกคนต้องมาดูเรื่องนี้คือพาคุณพ่อคุณแม่มาดูเพราะว่าคิดถึงแบบบรรยากาศ mood เก่าๆเพราะฉะนั้นชวนมาดูด่วน
10 เต็ม 10ได้เท่าไหร่
100อ่ะ
นี่แหละ
ต้องมาดูอีก
สบายใจ
สบายใจ
<laughs> เห็นทุกคนได้เฮฮาร่วมสนุกกันในโรงก็เป็นสิ่งที่เราต้องการให้มันเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็นอกจากความตลกแล้วมันก็มีเรื่องของความงามทางภาพแล้วก็เสียงดนตรีระนาดที่เราได้ยินแล้วรู้สึกมันเป็นมีความเป็นไทย ตอนนี้ก็สบายใจแล้ว happy happy
โอเค
ทุกคนได้เฮฮากันก็แจ่มละ <laughs> เยี่ยมเลย
เอาสักกี่ล้านดี
โอ้โหก็แปลเขาก็จะเอา500 ล้าน
500หรอ ได้ยังไงก็ได้
โอ้โห
เนาะ
สาธุ
สาธุขอบคุณครับ ความรู้สึกหลังดู
โอ้ไม่อยากจะด่าไอ้เหี้ยแบบโคตรดี ดีมาก สนุกมาก ผมบอกเลยว่ามันคือครบยานพาหนะเลยอ่ะ ครบรถเหมือนไปดูมาดูเพื่อนอ่ะ มาดูเพื่อนอีกจักรวาลหนึ่งเหมือนมันก็เป็นแบบว่ามันตั้งใจทำมากนะ แล้วรู้สึกได้ถึง DNA ของไอ้แปน นี่คือหนังของมัน นี่คือสไตล์มัน นี่คือในรูปแบบของเพื่อนคนนี้เลย ผมว่ามันให้ ครบทั้งหมดทั้งแอคชั่น comedy แล้วก็โรแมนติก ให้เลย คือมันมีทุกอย่างครบเลย ถ้าใครที่อยากจะได้หนังที่มีครบรสชาติอย่างนี้ทั้งหมดนะ ผมแนะนำเลย มาดูกันครับผมค้างคาวกินกล้วยดีครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่ามันดีไง คุณต้องมาดูครับ
คือเอาจริงๆต้องบอกว่าเจแปนเก่งอยู่แล้ว เราเห็นความสามารถของเจแปนมาหลากหลายรูปแบบอยู่แล้ว แล้วก็แต่อันนี้มันทึ่งในมุมมองของการเป็นผู้กำกับของเขาสำหรับเรื่องแรกก็รู้เลยว่าทุกคนตั้งใจมากๆแล้วก็ คือตอนนี้ต้องบอกว่าหนังไทยมันมีหลากหลายรสชาติ แต่รสชาตินี้เป็นรสชาติที่แบบคนไทยชอบ เป็นหนังที่มันบันเทิงมันสนุกมันตลก
มันมีมุกทั้งเรื่อง
ใช่แล้วเอาจริงๆมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีมาก
นี่แหละ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละแล้วก็คือเราอาจจะเคยเห็นบริบทแบบเนี้ยที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์เรื่องราวแบบเนี้ยกับหนังบางประเภท แต่ว่าอันนี้มันเป็นอีกรสชาติหนึ่งที่เราจะได้เห็นดนตรีไทยในอีกแง่มุมหนึ่ง
และนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับของงานแถลงข่าวนะครับ ผมนี่คือรอบสื่อนะครับของเรื่องศึกค้างคาวกินกล้วยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ไปดูกันนะครับ ไปสนับสนุนนะครับ นักแสดงนะครับทีมงานนะครับ แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับ หวังว่าทุกคนจะสนุกสนานสนุกใช่ไหม
ใช่
สนุกอย่างนี้ก็ต้องบอกต่อต้องแชร์กันด้วยนะครับผมฉายแล้วนะครับวันที่ 19 กันยายนนี้นะครับเนี่ยตอนนี้ฉายแล้วคลิปออนก็น่าจะฉายแล้วนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับศึกค้างคาวกินกล้วยนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย มาดูกันเยอะๆค่ะมาดูกันเยอะๆ
ศึกค้างคาวกินกล้วย
จะเป็นไปได้ไหมอ่ะที่จะทำให้ทุกคนได้กลับมาเล่นดนตรีไทยอีกครั้งอ่ะ
คนอย่างไอ้เชิดฉันจะไม่ยอมให้มันมาขวางฉันอีกไม่ว่าเรื่องดนตรี หรือเรื่องเธอ คนอย่างมึงไม่ควรได้รับโอกาสเว้ย